วันนี้ก็ จะมาพรวนดิน สำหรับแปลงปลูกกะเพราใหม่ครับ ที่ ต้องซ่อมเพราะกะเพราเก่า แก่ จึง ต้องมาพรวนดินในวันนี้ เพื่อทำแปลงปลูกกะเพราใหม่ต้อนรับหน้าฝน วันนี้ก็พามา ทำแปลงสวน ต้อนรับฤดูฝนครับ เราได้รื้อ เหนื่อยครับฟันดิน แดดก็ร้อน อันนี้เป็นกะเพราเก่าที่ ฟันยังไม่หมดครับเก็บไว้ เป็นบังร่มให้ กะเพราที่เราจะทำแปลงใหม่ อันนี้เราได้ใช้มูลวัวครับตากแห้งแล้ว เอามาคลุกเคล้า เพื่อจะ ทำแปลงใหม่ และปลูก นี่ครับกะเพราปลูกมาได้ปีกว่า ก็ทรุดโทรมไปครับ หน้าร้อนด้วย ก็ยังพอเก็บได้ถ้าจะเก็บกินแต่เก็บขาย ไม่มากครับไม่ใบไม่เยอะ ไม่งามต้องปลูกใหม่ โดยใช้มูลวัว มาผสมดิน เพื่อจะทำให้เขางาม เดี๋ยวขั้นตอน ในการผสมดิน ก็จะสับรวม ให้คลุกเข้ากับดินครับ จากนั้นก็จะเป็นกะเพรา ที่แก่แล้วครับแต่ยังเก็บได้ เก็บไปเขาก็แตกยอดมาใหม่ เราจะปลูกซ่อมไปเรื่อยๆ แล้วจะรื้อของเก่าทิ้งครับ อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่ง ที่ทยอยเก็บ ได้มาเป็นปีฝ่าแล้วครับ ปกติกะเพรา ที่ปลูกขายจริงๆเก็บได้สัก 4-5 เดือนก็จะโละทิ้งแต่อันนี้เป็นกะเพราโบราณ กะเพราบ้าน เราก็จะปลูกพริก แซมไว้ ปะปนกันไป นี่ครับดิน อันนี้ยังไม่ได้สับ แต่ก็ไม่ได้แน่น เหมือนปีแรกๆครับ ปีแรกๆจะแข็งมากเพราะเป็นดินเหนียวใกล้ทะเล สังเกตครับ ดินจะหน้าดินจะนิ่มนะครับแต่ข้างล่างก็คงแข็ง ถ้าขุดไปล่างๆจะแข็ง เป็นก้อน แต่เมื่อคลุกเคล้าหลายๆเที่ยว ก็จะร่วน แต่สีดิน ไม่มีแร่ธาตุสังเกตดูครับ ถ้าดินเป็นกรวดอย่างนี้ แดงว่าต้องผสม ใบไม้หญ้าแห้ง หมักผสมในดิน ถ้าทำได้ครับต้องหมักนานๆแต่อันนี้เร่งด่วนก็ใช้มูลวัวครับ มูลวัวก็จะทำให้งาม ไว โดยเฉพาะพืช ผัก งามไว แต่ต้นไม้ผลใหญ่ๆ ก็อาจต้องหมักดินซะหน่อยครับ ครับก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่มาทำการ พรวนไว้ ปรับปรุงดินยกแปลงไว้เพื่อจะปลูก ย้ายกะเพรามาปลูกครับกะเพราก็หาได้ในสวนนี้ครับขึ้นมาบ้างแล้ว เราก็เอา ไปถอนมาถอน ที่ติดดินนะครับไม่ใช่ถอน ดึงมาให้ราก มาอย่างเดียวอย่างนั้นโทรมแน่ครับต้องมีดินติดมาด้วยใช้การขุด ก็ฝากไว้ครับ คลิปนี้สั้นๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ